ป้าต่อไปก็สิ โอ้เห็นแต่บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
มันยัง
หัวชื่นแล้ว
โอ้ยเนาะ เบ้าน้ำเบ้าน้ำลายคนอยู่ได เห็นบากล้องตัวเดียวนั่งคงมอกอยู่กันเนาะพี่น้องเอ้ยหลายคนอยู่ได้เห็นนี่เนาะ
ป้าเราหัวหลานสาวเราเว้าผู้เดียว เราเว้ากับป้ากับลุง
อืม ตกลงมาแล้วพี่น้อง กระนำแล้วบัดนี้ จะได้อันเอากรุ๊ปให้เรา
โอ้หอ
จะได้เอากรุ๊ปให้เราแล้วพี่น้องเอ้ยเอา
หอเวลาเราสึกคุบละบาท เอามีดกับอันกระสอบมาใส่หางก้าจะมา
เอามีดกับกระสอบบ่
โดย
มาตัดหางแบบ ลังสู่ฟ้าหน้าสู่ฝนเลยบัดนี้นะ
เออมาได้ชิ
ลังสู่ฝนหน้าสู่ลิ้นบัดนี้
แม่ คงมาเลยนะ
อ่าเตอพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยครึมครึม มืดมืดพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เช้าพุ่นเนาะ ครึมหมดเลยพี่น้องบ่เห็นฮอดแสงตะเวนเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ มีแต่ว่าเบิ่งเวลาเอาพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเอ้ยตัดภาพมามื้อนี้ มาเข้า หน้าเวียกคือเก่าพี่น้องเอ้ยคือเก่าคือเดิม หลังจากเมื่อวานนี้พานุ่นน้อยไปเที่ยวเนาะ เที่ยวน้ำพอเซนไปเที่ยวแล้วก็มาพ้องานนักคือเก่าบัดนี้พี่น้องเอ้ย จักยามใดสิได้ไปอีกบัดนี้เนาะ โดยกับสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงพ้อกัน อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ฝน ฝนตกลงมาเมื่อคืนนี่เนาะพี่น้องเอ้ย อ่าแต่มื้อนี้ มื้อนี้เฮาได้ คนมาโลกาเนาะมื้อนี้เนาะ
มาลูกตาซอยเพิ่น
<laughs> ช่วยบ่บ่ได้เอาเงินบ่ เงินก็เอาติ
เอา
<laughs> เงิน
สบายดีป้าลุงดำหน้าอีกแล้ว
โดยสบายดีเด้ อเนาะโดย เงินก็เอาช่วยก็ช่วยนะเนาะ
ซอยน้ำเงินก็เอา
เออ มามาช่วยซื่อๆเงินบ่เอานี่
คนทุกข์ได้
อ่ามันสิบ่นั่นนะติมันสิบ่กุ้มปากกุ้มท้องนะติ
เออมีเงินมีคำ
<laughs> บ่หยอกเพิ่นซื้อดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาโลก้ารับจ้างเนาะ โลก้ารับจ้างพี่น้องเอ้ยเพิ่น ป้าก็คือแตกต่างจากทางไปว่านนี่แท้
ลานงา
ไปอันบ้านน้องดาวว่านนี่น้ำเต็มไร่เต็มคันโพด
ฝนตกดีเนาะทางนั้นทางบ้านน้องเนาะ
อ๋อตอว่าพอนุ่นว่าอันตกสองมื้อสามมื้ออันมืดมืดน่ะมาตกพี่บ่นี่แล้วอ่ะ
นะ อยู่บ้านตัวก็ตกดิ
บ้านเฮาโลดพี่น้องเอ้ยตกตกคืนนี่บ่อันมีน้ำนี่ค่ะ
เออตกคืนนี่แหละนะป้าชีลามกับอันน้ำแจะจะนั่นแหละ
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะมึงเนี่ย บ้านของเฮาโลด
ก้าเงาเด้อมึงแน่ก้านั่น
ก่อนนั้นขี่ไทยยังพันได้เปื่อยสำนาเฮามึงเนี่ยพี่น้องเลย บัดหน้าเพิ่นนอน น้ำแซมคันแผะแผะได้บ้านนี่นะ โอ้ต้องไปใจสะออนน้ำว่านนี่พากันไป สะออนน้ำพี่น้องเอ้ยว่านนี่เนาะอืมมึงนี่ บ่ทันได้อันเฮ็ดก้อนขี้ไถเปื่อยซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ยสมเพิ่นว่าว่าหน้าโคกกับหน้าลองอีหลีเนาะ หน้าเพิ่นน่ะคือสิเป็นหน้าร้องเนาะจึงมีน้ำเนาะ
หน้าโคกอีกกระต่าย
จะเป็นจังแม่นบ้านหยังก็ไปทางบ้านน้องดาวมื้อวานนี่พอนนซื้อเตียงไปให้นั่น น้ำนั่นหลายน้ำแบบแซมคันเนาะได้เผื่อเผื่อเลย
บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าบ้านหนองกึมบ่บ้านหยังก็
บ้านหนองกึมบ่เพิ่นว่า
น้ำลายบ่
ว่าสิเดะ
ไปทางพุ่นได้ไปทางอันน่ะวงทางปิ้งไก่ใหญ่แล้วก็แยกไปทางพุ่นน่ะได้
อะไร
ไปทางปิ้งไก่ใหญ่แล้วก็แยกไปทางพุ่นไปทางเบื้องขวามือพี่
บ้านหยังก็
ไปทางพุ่นน่ะผลหักคือว่าถ้าเฮาเห็นผลก็มีแต่ตกทั้งนั้นเนาะ
แม่นแล้ว
คุณได้ผลมากคุณได้
แม่นแม่นผลตกทั้งนั้นสองมื้อที่ผ่านมาน่ะพี่น้องเอ้ย
เห็นอยู่ว่ะ
มื้อนี้กล้าจนยาวสิบังผ้า
จังว่าน้ำพอดีที่กูจ้ากับสิล้ำ
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งเบิ่งหามุมตั้งกล้องก่อนพี่น้องเอ้ย ตัวอ้วนนะ อ้วนน้อยไหม อ้วนน้อยเอามาแต่น้ำตู้หมอนให้ดิ โอ้ยมา
เพิ่น เพิ่นชื่อหยังก็
มากัน มากันงัวเขี้ยวเสือพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้
กำไร
ย
งวดงวดเลย
โอ้ยงัวเขี้ยวเสือจนมุนเบิดพี่น้องเอ้ยบ่อยากให้ลำหน้าบ่วะ
ขนาดอันเอาเมียนได้ห่ะ
มันอินยังบ่อินบ่มาเดี๋ยวเนาะ บ่มา
มันยากลูกมัน ได้ลูกน้อยลูกแนวแต่มันก็ได้
ไอ้บัวอยู่ที่มันโทรให้มาชงกับเขาเลย
พี่น้องเอ้ยเนาะงัวก็จังไรอีนี่
นี่คือมาชงมันกินแน่จะเชื่อ
บ่แม่นงัวเจ้าของดอกพี่น้องงัว อันใกล้กันนะใกล้กันเพิ่นบัดมานอนอยู่พี่งัวน้อย มาโลดเขี้ยวเสือจนมุนเบิดเสือตากไว้อะพี่น้องเอ้ย
ส่งพ่อเจ้าก็บ่ตัวหนึงว่า
อืม
บอกมันชื่อมาแทนเด้อว่าหยอกพ่อเจ้าอยู่ ส่งกับกล้วยแล้วเดี๋ยวแม่งตากระเทียมมันเฮ็ด
ฮอดอันฝนตกไว้
กินฮกเชือกได้เชือกของใต้มันเดินถือ
ฝนตกโดดไปเขี้ยวเสือกันติ
กินเบิด
บ่มีเสือนุ่งเฮ็ดเวียกแล้ว
เออตัวเทิกน้อยนั่นข่อยไล่เอามือนะ <laughs> เอ้าว่านั่งเตียงเดียวเห็นนดเอ้า กินเชือกเนาะว่าได้มันก็ไล่เอา
กินเบิดนะของ
อืม
กินได้
หน้านั่นกินเชือก
ตัวเทิกแดงน้อยนะ
เชือกก็กินเสือก็กิน
กินหยัง
กินเบิดได้เอาได้นั่นแหละ
เสือน้อยก็กิน
นั่นแหละมันจะไม่อยากถือ
อ้าว กินครบว่า
โอ้ยว่ะเสือน้อยก็กิน
สั้นในก็กินจนหมดว่าตัวเราหาใส่สั้นในกูอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายพวกนั้นบ่เห็นแล้วบัดจักไปงัวเนาะงัวกิน
งัวกิน
โอ้ยว่ะ
ชาติเขาเนาะ
ลุยต่อพี่น้องเอ้ยเนาะวานนี่พาคนน้อยไปเที่ยว
ไปเที่ยว
อ่าไปเที่ยวไปเฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกซอยพ่อ พ่อว่าเฮ็ดเวียกก่อนไหนจังได้ไปเที่ยวพ่อว่ะ อ่าเฮ็ดเวียกก่อนนู่นก็เฮ็ดต่อ ได้เฮ็ดเวียกแล้วก็จังได้พาเพิ่นแวะตอนค่ำพี่น้องเอ้ย แล้วก็พอดีขากลับมา ป้าว่าโอ้ยมาถึงมื้อแล้วว่าป้ามีนา มามื้อนี้มามาเที่ยวมื้อนี้มื้ออื่นได้ลำหน้า <laughs> จักยามใดสิได้ไปอีกวะ สิได้ออกกอกข้างนอกอีกจักยามใดป่าวะ
แม่นเด้หลำหน้าเด้
ลำหน้าเดี๋ยวเลยเป็น
นี่ตกเลย
หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินอยู่หน้านี่แหละบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ลูกชาวนาดิ ชาวนาแล้ว
อืมลงเป็นพลอยเด้อ
อานนท์
บ่ได้เอาคันจ้องลงมาเลยเนาะโทรศัพท์เฮาพี่น้องเอ้ย
<laughs> แข่งผลคือกันบ่
โทรศัพท์ก็สู่ฟ้าสู่ฝนคือกันบ่
น่าจะสู่ข้าสู่ผลคือกันบ่
บ่ไหวนะพี่น้อง บ่ส่งดอกสำว่าสู่ฟ้าสู่ฝนนี่ได้แต่รอบเดียวพี่น้องเรียบร้อย ขาดหัวโกนน้ำเนาะ
มันได้
นุ่มหน่อยๆเนาะมันกีบเนาะ
คิดว่า มันเป็นขีด
มันหนา
นี่เอา หนึ่งเชือกเทียมที่เศษสองสามเศษ
เอางัวมาใหม่ดูคนห้องพี่เนาะ
เนี่ย
ในตู้บ่ได้ใส่กบบ่
ใช้คุกข่อยป้าไปชนะ
อืมเอามา
ชนะไทยถ่า
ใส่โทรศัพท์ใส่ถาม
โอ้ฝนตกข่อยก็ใส่คือกันได้หรือเปล่า
บ่ <laughs> นี่ว่าถ่ายฝนตกแห้งก่อนบ่
ฝนตกแห้งข่อยจะใส่
ไอ้โทรศัพท์ใส่ถาม
ใส่ชนะใส่ขาก็
โทรศัพท์ใส่ถา ตามได้อันตามไปตู้ได้ใช้อะ
ไปเพิ่มขึ้นขึ้น
ให้โทรศัพท์ใส่ก่อน ถ่ายบรรยากาศเนาะพี่น้องเอ้ยโลกก้าให้ป้าดุงเบิ่งจักนิดจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ป้าต่อไปก็สิ ดูเห็นแต่บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังค่ะ ยังเหรอ
หัวชื่นแล้ว
โอ้ยเนาะ เบ้าน้ำเบ้าน้ำลายคนอยู่ได เห็นบากล้องตัวเดียวนั่งคงมอกอยู่กันเนาะพี่น้องเอ้ยหลายคนอยู่ได้เห็นนี่เนาะ
ป้าเราหัวหลานสาวเราเว่าผู้เดียว เราเว่ากับป้ากระดุง
<laughs> แต่ขนาดอนนท์ยังว่าดึงได้เลยเดี๋ยวนี้ บอกให้สบายดีป้าดุ้งตอนแรกๆหาเลเล ป้าดุ้งอยู่ไสเราสิว่านะ บัดพ่อบอกเราป้าดุ้งอยู่ในคลิปได้ดูป้าดุ้งอยู่ในกล้องว่ะ เราก็สบายดีได้เดี๋ยวนี้ <laughs> ตะกี้เราเลเลว่าเราหา
ตะกี้เราหาที่
ที่เราบุจักเนาะ
ตะกี้เราบ่จักเด้
อืม
นี่เราจักเลย
อันนี้เราจักแล้ว
ป้าดุ้งอยู่ในคลิปได้ลูกว่ะ โมเมนต์ป้าดุ้งอยู่ในคลิปเนาะป้า เฮาอยู่ในคลิปป้าดุ้งอยู่ในกล้อง <laughs> ป้าดุ้งอยู่ในกล้องพี่น้องเอ้ย จักไผอยู่น้ำไผเด้อบาทนี้เนาะ บัดป้าดุ้งเบิ่งป้าดุ้งอยู่นอกเลยเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาอยู่ในเด้อบาดป้าดุ้งเบิ่งเฮา อยู่ที่มันมีหญ้าเนาะ
เนี่ยก็เล่นไปแล้ว
ลงไปนำเลยเนาะ
ไม่ใช่เลยก่อนดิ
เออเอาไปสิข้ามเหรอ
ไม่ได้เจ้า อันนี้อะไรมันส่งถึงยาวเหรอ
เอ้าไปแล้วบาทนี้กุ๊บกะ บ่อยากอันให้โทรศัพท์ใช้แล้วบาทนี้ <laughs> นี่แต่ว่าได้จักสิบแล้วก็เฮา ดำเดินดำ ดำไปนำบ่
ได้ เขาข่อยได้สามสิบอยู่เด้
อืม
เห็นมันใส่อยู่เด้
ของยายน่าจะ สี่สิบเดี๋ยวว่าได้สี่ห้าสิบแล้ว
ห้องมาที่ปลายนี่แล้ว
พออยู่แล้ว
อืม
มันที่ห้อง
มีแต่ว่าดำไปนำเนาะให้ทั้ง
นำไปน้ำ
แม่ตู้เพิ่นดกให้พี่น้องเอ้ย
เออที่ปลายนี่
มันดกให้มื้อนี้ยังดีอยู่
มันฮอดที่ปลายเลย
มันยังแค่ได้ลงจะลก
ก้ายังบ่ยาวบ่ ทั้งหน้าทั้งทั้งเจ้า
ถามข่อยบ่
แม่นถามเบิดซองนะ
อืม มันยาวใส่ถุงเช้านี่
ใส่ปุ๋ยเช้านี่ <laughs> กำลังมีน้ำเช้านี่เนาะ
เออ
<laughs> ใส่ปุ๋ยเช้านี่ติ
ถุงเช้านี่
นั่งได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้เลือกหญ้าได้เนาะ
มันถุงก็ได้ใส่ระเบิดระเบิดมันถุงใส่ แค่นี้
ใส่ปุ๋ยแล้วก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งพุ่นได้เนาะ
เออให้มันยาวจังหน่อยนะดำ
อืม
พอมัดมนได้ก่อน
พอดีแล้วใช่พี่น้องเอ้ยฝนตกพอได้มาดำ
มันดำยากนะ มันสั่นนะมันยาก
ซอยเนาะ ได้มื้อเติบอยู่ได้อาทิตย์หนึ่งพุ่นพี่น้องเอ้ย
มันลกได้เนาะ เออ เพื่อมันยาวกว่าติ๊กใส่ถุงกว่าติ๊ก
โอ้
มันยาวง่ายได้ถุงถุง
บางเทื่อก็อาทิตย์หนึ่ง
ถุงถุงมาแต่ให้เรา
อาทิตย์หนึ่งอะก็ถ้าว่าก้าเฮายังบ่ยาวเต็มที่ก็ ต้องไปอีกสิบมื้อเนาะ
งามงามบ่
เออก้าสมก้ายังบ่ยาวก็ให้ได้สิบมื้อ อยู่ข้างคะน้านี่ต้องได้เลือกเอาได้พี่น้องเอ้ย
อย่าละคอยลำไปเนี่ยลำหมูยังได้อยู่ดิ
ยังไปบ้านมันใช้กี่ชั้นดำนะ
เลือกหญ้า หากระดำนะอยู่หิมบ้านกำลังดำมามื้อเช้านี่
ดำ ชาวบ้านเนาะถูกคน
อืมกระดังเพิ่นกระดังแบบว่าโลกดำมื้อนี้แหละเพิ่นก็ได้
อืม
ผู้ใดมีก้านะ
ก้ายาวเนาะ
อ่าโลกดำมื้อนี้เพราะว่าผลมันก็หากระตกแฮงเมื่อคืนนี่ดิ
ตามมือบ้านผู้ใดก้ายาวผู้ใด
เอามาจ้าแม่นั่นมา ไปก่อนหน่อย ผสมเจ้าของ
<laughs>
ของง่ายวะ
นี่เจ้าของ
โอ้ยเอากำใหญ่ๆก่อนซะพี่น้องกันเนาะ เพิ่นตีได้ว่ากำน้อยได้เพิ่นว่า <laughs> บ่สมเจ้าของ
ป้าก็เป็นเจ้าของ มันฉันไม่คือจอยเนาะป้า
<laughs> มาก็มา มามื้อนี้ก็บรรยากาศดีอยู่ได้พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่มีแดด
อ้าวป้าว่าอยู่ใช้แน่บดพักทำไม
อ้าบดได้มื้อนี้
บดบ้านมันที่เจ้าหลามันเดียวเบิ่งเด็ก
เออมือนั่นน่ะแดดมือนั่นน่ะ
แดดได้มื้อน่ะมื้อนั่นน่ะเนาะ มื้อดำมื้อน่ะมื้อล่าสุดน่ะเนาะแดดได้มื้อน่ะ มื้อนี้บดอยู่มื้อนี้
แต่เฮ็ดด้วยมือก็ได้ผล
เฮ็ดมื้อๆก็ได้แล้วว่าทำอากาศแบบนี้เนาะ
เออ เฮ็ดด้วยมือก็ได้ผลมันบด
แม่นเลย
เขานั่งไม่อยากคนได้ของบดขึ้น
อ่า
แต่มันบดเข้าน้ำก็บ่ยากแล้ว
เราแล่นบดขึ้นนะถ้าหลับหน้า
โอ้ โอ้ดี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 
ก็เพื่อจะกินน้ำมันบด
บ่เปลืองแล้วจ้ะเนาะ อืม
น้ำเนี่ยไม่ถูกกินน้ำนามันบดขึ้น
โอ้น้ำเราบ่ได้สู่กิน
เออ
นึกว่าข้าวบ่อยาก
เขาก็อยากกันได้หรอกทำให้หลานไปเรียก
ข้าวก็บ่อยากปานใดน้ำก็บ่สู่กินแต่ว่ามันบดได้
เออ
โอ้
เฮ็ดเบียกอย่างเดียว
มันดีแท้
เห็ดกระเบียกนะ
เฮ็ดแต่เบียกอย่างเดียว
มันถึงว่าว่าเมื่อที่เข่าหรือว่าเผื่อ
แม่ได้ข่อยพี่น้องเอ้ย
อ๋อ มันเมื่อเลย
บดก็อยากคนตกก็อยากปากคน
แลดก็อยากดิ
ข้าเมื่อเลยผมมา
แม่ก็อยาก
ไม่เชื่อเขารับเข่าไปได้ข้ามเมื่อขาลำมันได้ก็หนุ
อ้าวน่ะอะ
ดำหน้าตอนเช้าในน้ำเดียวดิ
ข่อยนี่อยาก ข่อยอยากบ่อยากเป็นคือเล่าอยู่ข่อย
ด้านย่างว่าอะไรเชื่ออะไร ดำหน้าไม่อีเพชรหน้าน้ำจีกายหน้าไม่อีกนะ
แต่มาจากลางคนจังแบบว่าถือเข่าไปเลยถือเข่าลงมาให้หน้าเลยเนาะ
อืม
แบบว่าเฮ็ดแล้วก็
ไม่ได้ถือไปเถื่อ
เวลาอยากแล้วก็กินเลยสินะเนาะ
เพื่อฝนตกอย่างเงี้ยมันมีวันเลี้ยงเข่าเลย
อืม
เคยเงินมา ลำได้ไปขึ้นกินหน้าค่าในเถียงกันโอ้ยแม่นมีเวลาขึ้น
ใส่
แต่ลำหน้าไม่ได้ขึ้นไปเถื่อเถียงนั่นไม่ได้ขึ้นใกล้เลย
อืม
เฮ็ดกำใหญ่ก่อนบัดนี้พี่น้องเพิ่นมากำน้อย น้ำก็พอดีเป็นอาชีจ้ะ
อืมเดี๋ยวแต่เจ้าแล้วเจ้ามาเจ้าเด้อ
บ่บ่พูดว่าน้ำหั่นใด
อืม
พอดีเป็นอาจีอาจ๊ะว่ะ
พอเจ้าว่าผู้ดีสบาย
ขึ้นรกงาม
พอดีโลกงามบ่แบบนี้น่ะ
เออ
อืม
โอ้
น้ำลายเลยรกยาก
ท่านบ่
เออ
อันนี้นะพอดีโลกที่
รกหน้าเขนมันนั่นรกยากใช่ได้มันเป่งออก
ยากได้หลายกะ
เห็นน้ำลายเพียงหนาแข้งเลย
อืม
แล้วเพิ่นย่างมาเบิ่งเฮ้ยลก ย่างมาเฮ้ยย่างแล้วว่าสิเป่งยันถูเบ้า ยกมือเลย ไปยังวันสองมวย
ต้องเหี่ยว
อืม
ฝนตกดินเนาะ
ฝนตกดินเหือบ่ออกเนาะโยมันก็ไปหาออกทางมันออกได้พุ่นนะ
<laughs> มันบดได้ที่
มันบด
จำแม่นในตรงนี้คือเพิ่นเว้าเลย ที่เขาเหี่ยวไปเหี่ยวเนาะ เอ้าอีตาละปะบ่สิจ้ะ
กะก็มีหญ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่เขาเงียงกีละปะบ่
จากไปถามแล้วเลย
เมื่อวานตอนนั้นนะมาเกะสรุปเมื่อนะ
เรามาอยู่อะเรามาเลี้ยงงัวเขามือเขาก็ไปถามนะ
มันละปะบ่ไปปะไปเก่งโกะสิ
คือว่าป่าได้เนี่ยโยงก่อนเนาะเนาะเนาะ
จังว่าเด้อ
ไปบ่
แต่เช้า
อืม
โกะนี่
แล้วเราขึ้นมาเลี้ยงงัวได้เงี้ย
เห็นนั่นนั่งอยู่วันเนาะ
โหดได้เนาะ ตอนนั้นเฮาดำแรกๆพุ่นน่ะพอดีอยู่กะเนาะบัดนี้ใหญ่แล้วเนาะ
ง่ายเลย ที่ได้มันดำบ่เปลืองเนาะปะ
แบบแบบนี้น่ะบ่เปลืองกล้าบ่แบบนี้นะ
เราใส่สองห้าขีดมันก็ มันมันสองห้าขีดมันก็ใหญ่เด้
โอ
ดำง่ายพี่นะ
้
จ้าดำง่าย
สามขีดสี่ขีดให้ใช่เนาะ
อืม เขาก็งามไว้
ก็งามเนาะ
อืม
จ้างามเลย
กล้างามกล้าใหญ่เด้เนาะ
ใส่ตายเนี่ย ทำแค่เพียง
อืม
ก็งามบ่ ใส่ยางตายก็ เออ ยางตาเดียวนะ
มันกล้าใหญ่นะมันก็อยากโหดได้พี่น้องเอ้ยขี้ดินยังขึ้นมาน้ำลาย
งาม ไม่ขีดเลย อืม ก็ก็ง่ายคือมัน ขนาดสีห้องพื้นเนาะ
อืม
คนน้อยก็อยู่น้ำพุตุ อยู่กระท่อมถามตู้เอ้ยเอางัวมาบ่สิ
อืม
เห็นประตูเอาอัน อืมงัวมา งัวมาบ่เพิ่นเพิ่นเดาสู่ฟังเพิ่นเล่าสู่แม่ตู้ฟังมันไปเห็นกระต่าย
เป็นกระต่าย
เห็นกระต่ายเพิ่นว่า
ใช่ใช่
ถ้าเพิ่นไปเที่ยว
ไปเที่ยวบ้านนี่เด้
เออ
ไปกับแม่เพิ่นกับพ่อเพิ่น
อืม มันจะตาย
ที่สวรรค์พุ่นเลย
อยู่สวรรค์
ที่สวรรค์บ่นะ
อยู่สวรรค์
ที่รถใหญ่ไปเที่ยวดิ
มาเว้าสู่แม่ตู้เพิ่นพังกระบึ้งกระบือ
อืม เกิดมาแล้วก็โตในทาง มันไป เบิ่งกระต่าย
อืมดำให้นี่ให้มันแดวก่อนบ่
แม่น พอจะว่าลำมันแล้วรถ ลำให้คนที่ที่ลำให้นี่ ให้โชตายเพิ่น อ้าวงัวน้อยไผเฮยงัวน้อยเจ้าบ่อน
อืมตกลงมาแล้วพี่น้อง กระนำแล้วบาดนี้ จะได้อันเอากรุ๊ปให้เรา <laughs>
โอ้หอ
จะได้เอากรุ๊ปให้เราแล้วพี่น้องเอ้ยเอา
หอเวลาได้สึกครบละบาท
<laughs> เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะป้าผู้ลงมาแล้วตกลงมาแล้ว เอาไอ้
จะลงมานี่เอาอันนั้นดู
โอ้โอ้ เอายังก็
เอามีดครับอันกระสอบมาใส่หางก้าจะมา
เอามีดกับกระสอบบ่
ดู
มาตัดหางแบบ ลังสู่ฟ้าหน้าสู่ฝนเลยบัดนี้นะ
เออมาได้ชิ
ลังสู่ฝนหน้าสู่ลิ้นบัดนี้
แม่ ครบหมดเลยนะ
<laughs> เบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ยขึ้นเอาคันจ้องก่อนเนาะ ป้าตกแล้วพุ่นนะพี่น้องเอ้ยผู้ ตอนนี้อยู่ห่มมันนั่นส้นกุ๊บเดี๋ยวนี้ ถ้าอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ยโทรศัพท์บ่ได้กันน้ำเลยเนาะถึกนี่เรียบร้อยแล้วเลยพี่น้องเอ้ย อืมตัวอ้วนนะไทยเลยผู้ อืม ตัวอ้วนกับไทยใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย พอดีแล้วก้ากับพอดีลำเลย
ดีนะ
พอดีลำแล้วก้ากะ
พอดีแล้ว
อีกรอบนี้นะแม่นแล้วบ่
ฮะ
รอบนี้นะแม่นแล้วบ่บัด
แล้ววันน่ะ
แม่นขาดเลยนะเนาะ
แม่น
อืมงานใหญ่เติบเลยพี่น้องเอ้ย
เออใหญ่เติบอยู่
<laughs> ให้หนึ่งเฮ็ดสี่งานพี่น้องเอ้ยเนาะมันเป็นไห้ใหญ่
รุ่นเอาบ่ทันเหยียบภูเขาเด้อ
โอ้ย
อืม
เอาไปใกล้โพดเลย เพราะอันขึ้นไปเอากันจ้องพี่น้องเอ้ยกับมีดลงมาตัดหางกะ หยุดพอดีผลกับพี่น้องเอ้ย สงสัยย่านคันจ้องเนาะ <laughs> เบิ่งเทิงผ้ามื้อนี้ก็เป็นสีมืดๆอยู่พี่น้องเอ้ยคือสีโหยไปโหยมา เบิดมื้อเลยมื้อนี้เนาะ ไปหามีดกับมันกระเป๋าจนเมื่อย <laughs> อยู่ไสเด้มีดนี่วะ อยู่ทางขึ้นพู
ถ้าว่าอยู่ทางข้างขึ้นที่จัก
อยู่ทางขึ้นอันนี้ไปอยู่ทางขึ้น เขาตัดบ่ได้เป็นได้เด้ออย่าว่ามันสั่นมันยาว
ตัด มัดให้ก่อน
อืมผลก็คือสิแบบโหยไปโหยมาเบิดมื้อเลยมื้อนี้เนาะ
แม่น
บ่พอสิแห้งดอก
อืมบ่พอสิแห้งแบบว่าโหยโวกมาแล้วก็ไปสินะเนาะ
พอดีห้วยกล้าจุ่มเลย
พอดีโหยกล้าซุ่มบ่ผู้ใดใส่พุยนี่ได้เรื่องเลยนะเนาะ
เออ ถูกต้องแล้ว
ถูกต้องเลยนะ
วันนี้หน้ามันจะใส่กัน
มีพอดีซ้ำนี่บ่
อืม
โอ้
เปื่อยไว้แล้ว
ตัดหางก้าวันนี้พากันไปดำวันนี้พี่น้องเอ้ยอ้าเตะใส่เราอยู่เนาะ สิได้ไม้หมูเพิ่นอยู่แล้ว เตะก้าใส่กัน มีชามาแล้วเตะก้าใส่กันไม้หมูกันตะพื้ตะพื้
มาแล้ว
<laughs> <laughs> ใครอยู่มื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีอยู่มื้อนี้ครึ้มคือทรงสิครึ้มเบิดมื้ออยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เออขอรับปึกมาบัดเดียวเฮ้ย
บัดเปิดผ้าม่านกลางบาทเดียวได้ติ
อ้าวหอม
<laughs> ว้าวสะออนผักขะแยงโอ้พี่น้องบอดโตใบใหญ่อีหลีโอ้ย แกงหน่อไม้เนาะอื้อหือ
งามทันที
งามดีดอกพี่น้องเอ้ย อืมหอมมันยังอ่อน มัดมัดมัดนี่แหละกันแม่นตัดบ่บัด
แม่
ได้จักมัดได้เนาะพี่น้องเอ้ยกะ ของเจ้าเฮ็ดจุ่มละสิบบ่
แม่ ขึ้นมาคลิป
อันนี้บ่ของเจ้าแม่นเบิดบ่
แม่
ไปหันได้ค่ะตัวนั้นดิ
อันนี้ข่อยแต่
ตัวอันใหญ่ๆนั่นซาวบ่นั่นน่ะ
มาแต่หึงยังบ่ฮอด
ซาวสามสิบสี่สิบ
โอ้ย โอ้ย
ของยายเด้ค่ะของยายได้เท่าไหร่
ได้ที่นี่แหละเกี่ยวมานี่น่ะอันเพิ่นได้ง่ายนั่นน่ะเพิ่นมาก่อนดิ
โอ้เพิ่นมาก่อน
เออ
อันนี้เราเฮ็ดเราเฮ็ดจุ่มได้ได้ซะนี่
จัก
สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดผุนตัวนี้
เพิ่นคิดบ่เนาะ มายังไม่
อืม สี่แปดสิบสิบเอ็ด สี่แปดสิบ ตัวนี้สิบสี่พอดีเศร้าสี่ของเรา
เน่าบ่
หาก็ได้เศร้าสี่แม่น
ตั้งสี่ตั้งตัวนี้บ่
บ่เนาะอันเช้าอันเช้าหาน้ำเจ้า
มาฮอดสามสิบแล้วลูกไปดิ
ไวอยู่เติบอยู่ได้เนาะหากับบ่ายลงมาพวกมามาจักบ่ แม่นบ่ ไวอยู่ได้
บัวเพิ่นไปบอกดิ ลูกกล้าเด้อ
อืม
มาห้องอยู่ที่แล้ว แล้วก็เราย้อยเลย
มัด มัดตัวนี้แล้วก็ตัดหางมานี่พี่น้องเอ้ย
ห่างกัน
อืม ปีนี้บ่ได้เอาหางก้าให้งัวกินเลยปีกายนี่แค้นตาสวดตาดูน ปีนี้เราเอาลงไปห้อยให้ปลาแล้วกินจนหมดปีนี้ไม่เซาะ ปลาจักแค้นบ่แค้นบ่จักเอาลงไปบัดไหลยุบๆๆๆเบิด <laughs> เป็นกระสอบก็เบิด <laughs> บ่ได้สอนว่าแค้น
ไม่สอบบาแค่ดิ
กายนี่โดนให้งัวกินโดนแค้นตาสวดตาดูน ไล่เอาลึกทึกพี่น้องเอ้ย เคยมีประวัติมาได้งัวกินหางกาตายย้อนกันเนาะ
ฮะ
เออพอดี แต่ว่ามันก็บ่ได้น้ำลายปานใดตัดลง มันบ่กล้าใหญ่ตัดลงหลายบัดยันถึกยอดติ
กุด
<laughs> ไปเห็นโนดไปเห็นโนดก้าหญ้าก้าหญ้าเราก็ใหญ่ไปซี่เกินแล้วบัดนี้นะ
นะ
เออใหญ่ได้ได้ของเราก็ส่ำกัน
เราลำอยู่ปะล่ะ
ละลำบ่นี่
มื้อมื้อนี้เราลกมื้อนี้
ละลกบ่
มื้อนี้เราว่าลกก้าก่อนมื้อนี้มีน้ำอยู่ของบ่ได้ลามบ้านนี่ให้เขามาไถอัน อิหยังมาไถว่านให้จุอันม้วนเทิงหั่นนี่ม้วนอันเราไถฮูดนะ
มาบ้านนะบ่
ว่านน้ำโอ้ยถ้าบ่ว่านน้ำมันโอ้ย
นำได้แล้วสองคนดิ
ยันเอ่อ หามกันไปห้องหมอหลายรอบอยู่หรอกเบิ่งคักแล้วแต่นี่ก็ยังนั่นอยู่ <laughs> แต่นี่ก็ยังซื้อยามาอันพรมหมออยู่นี่ไกจักยาฉีดจักยากินนึกทึกอยู่ ก้าสองตา ถ้าบ่ว่านแฮงเต็กแล้ว
เมื่อวานเอาจองตาบ่
แม่นหน้าบ้านชงตาดำให้หน่อยมัน
หน้าเคยนองนี่ผมไม่เฮ็ดเนาะหน้าเคยนองดีเนาะอีตานี่ว่าอีตามันเฮ็ดปุ๋ยเวทนะ
อืม
บ่อันนี้
เดี๋ยวถ้าตู้อ้วนคาดก่อนพี่น้องเอ้ย
อันนี้พอเฒ่าพวกลำบ่ อันนี้ก็
มันกล้าตู้อ้วนบ่
แม่น
<laughs> คือคนดีๆเนาะ <laughs> มัดกะก็คือไผคือเล่าวดีเหรอ <laughs> กะบ่ถึกแม่น้องนนท์พี่น้องเอ้ยบาดสิตัดบัดมันเคยตัดแล้วตัดอันหยังตัดยอดมันก็เลยบ่กล้าตัด
ก็ตัดละ
จวดๆไปมีดนี่คือซุต้องเข้านะขี้เมียงเนาะเข้าขี้เมียง
โอ้เข่าได้ทีเมียงกับอันนี้
ขี้เมียงแบบทุ่มทาม <laughs> เข้าขี้เมียงแบบทุ่มทามพี่น้องเอ้ย ก้าใหญ่นี่ดำเปลืองเพิ่นว่าพี่น้องก้ากีบ
สักที
นี่ก็ใครมานั่นมันเชือกจังเลย เขาเรื่องชั่วโมงน่ะไม่น้อยค่าเทอมนะ
เรายังบ่ทันได้คาดอยู่ไปลกเพิ่มอีกก่อนบ่เนาะซ้ำเราคาดเนาะ
เออดก
จะขายเชือกให้มัน
น่ะเรายังบ่ทันได้คาดพี่น้องเอ้ยไปไปลกก่อนอีกหน่อยหนึงก่อนพี่น้องเอ้ย
แค่นี้ก็ต้อง
ไปตู้อัน ได้จักสองมัดสามมัดพอได้ตื้มกันสามได้ลำพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้สองเท่าเราลกท่าบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตู้อ้วนคาดแล้วแล้ว พากันไปลำหน้าก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้เพิ่นลกเต็มที่เลยมื้อนี้เนาะได้หน่อยได้หลายกับพี่น้องเอ้ย อืม จำบ่แข็งก็คาดแล้วได้เนาะ ดำเพิ่นว่าดำให้นี่มันแล้วก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าน้ำมันพอดีแบบว่ากระเทินนะพี่น้องเอ้ย อย่ามันบกปะอีกเนาะก็เลย ดำให้นี่มันแล้วก่อน อืม โล่มอยู่บ่ตวน
ฮะ
โล่มอยู่บ่วะ
อ๋อเออโลมอยู่ บ่แข็งธรรมดา
น้ำพอดีลำและนาดินทรายเนาะ พอดีดำอยู่ดอกนาดินทรายอะ
ธรรมดาอยู่นะ
ธรรมดาอยู่บ่ไปซะพี่น้องเอ้ย มาเด้อดำหน้าน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้อ่อนอยู่ได้ล่ะ เป็นไดคักอยู่บ่ตู้เต้น
อืมโอ้
อืมก็พี่น้องเอ้ย ใครอยู่ดอกบรรยากาศก็โอเคอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยดูอุตส่าห์
ยามมันแข็งกับดำสิงห่างเอาเนาะ
<laughs> เก่งอยู่อีกมันนี่
<laughs>
จะลงผู้ใด
มองจะว่ามองถึงมองโอ้ยรถเราบ่จัก
แม่น
มันก็เลยแข็งมันบ่มีขี้ดินเด้ แต่ว่าเหยียบกกเข่าไปน้ำก็มีแล้วอ่ะ เอาซะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิร่ำลาป้าลุงไปแล้วเนาะมาถ่ายบรรยากาศ ลำไห้ดำนาโลกา ป้าดุงเบิ่งจังนิกจังน้อยพี่น้องเอ้ยบ่น้อยได้เนาะซาวกลัว ยืดยาวพี่น้องเอ้ยเนาะหลายนาทีเติบ เบิ่งเป็นกำลังใจให้ในเด้อป้าดุงเอ้ยเนาะ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ต่อไปก็สิได้อยู่แต่ให้แต่นานี่แหละบัดนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทางใดละบัดนี้เนาะ ฮอดเพิ่นฝนตกลงมาเรื่อยๆก็สิได้ดำไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
เออตามมืองานมือจองไปนี่ละ
อืมเมื่องานมื้อนิกมื้อหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าสองเฒ่าเราบ่ลำง่ายก็ใครอยู่พอได้เรามาโลกาให้ <laughs> กาแล้วเราก็ว่ามันสิยาวได้อดอกประมาณอาทิตย์หนึงได้อดอก <laughs> โหไฮ่นาทางนี้ก็ว่าทางนี้ตกคอยดิบ่มีน้ำเนาะ
ได้ฝนตกชั่วเดินกายสิได้นี่น่ะ
อืม
ไอ้หน้ามันบานน้ำสิได้อันนี้
เอาเอาซะพี่น้องเอ้ย สมกับหน้าโคกกันเลยเนาะเฮ็ดไปตาม หน้าโคกนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเอาพบพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ลำลาไปแล้วเนาะ ไปเด้อบัดนี้เด้อจบคลิปแล้วเด้อ <laughs> โดยสบายด
บาย บายดี
ป้าลุงเนาะพ้อกันใหม่